วันนี้ผมก็ได้ลงพื้นที่นะฮะตรวจสอบการทำงานของการประปา แจ้งทางผอ.การประปาไป นะฮะท่านผอ.ก็ได้ส่งทีมช่าง มาอำนวยความสะดวกให้เป็นอย่างดีนะครับวันนี้ก็ได้รับการแก้ไขแล้วนะครับ สำหรับชุมชนราชนิกูล ตอนนี้ช่างประปานะฮะ ก็ได้ทำดำเนินการขุด ขุดท่อนะฮะนี่นะครับก็น้ำไหลแล้วนะครับ สำหรับชุมชุมชนราชนิกูลที่น้ำไม่ไหลเป็นระยะเวลามาหลายปีแล้ว ขาดการแก้ไขวันนี้นะครับพวกเราทีมสทนะฮะนำทีมโดยท่านประเสริฐบุญชัยสุข นายกเทศมนตรีนครนครราชสีมานะครับ ครับหลังจากที่มีการแจ้งไปวันนี้กองช่างก็มาทำอะไรบ้างครับ
ก็จากที่ผมมาตรวจสอบครั้งแรกนะครับ น้ำประปาไม่ไหลนะครับ ประมาณสิบกว่าหลังนะครับ ก็ได้นำทีมช่างนะครับ มาแก้ไขนะครับ ผม ภายในหนึ่งอาทิตย์นะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ ชาวบ้านก็ดีใจนะครับที่ได้น้ำใช้กันมานะผม
คุณการประปา มากๆนะครับที่อำนวยความสะดวก ให้กับชาวบ้านนะครับเมื่อรับ แจ้งเรื่องราวร้องทุกข์นะฮะการประปาก็สามารถเร่งดำเนินการให้เลย ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณท่านผอ.แล้วก็ขอบคุณ พนักงานทุกๆท่านทุกๆท่านเลยนะครับ
เอ่อประมาณสามปีค่ะ
ที่น้ำไม่ไหล
อยากขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ ท่านนายกประเสริฐ ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ